ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa จะมาแชร์วิธี มาให้ดูผ้าถุงอะค่ะผ้าถุง อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าถามว่าตัดยากไหมก็นิดนึงถ้าไม่เข้าใจนะคะช่างซ่าก็เป็นงานใหม่เหมือนกันก็ได้ไอเดีย นะคะพอได้ไอเดียตกผลึกว่าทำยังไงช่างซ่าก็จะมาแนะแนวให้ดูเป็นคร่าวๆนะคะเผื่อมีผ้าถุงที่เบื่อสไตล์เดิมๆนะคะมาค่ะ อันนี้คือแบบที่ลูกค้าโยนมาให้นะคะหมายถึงแบบอันนี้แบบนะคะ ก็จะมีกระดุมนะคะแล้วก็จะมีกระดุมข้างๆลงมาอย่างนี้นะคะเห็นไหม นะคะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะมีรังดุมนี้นะคะ เอวเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้คือแบบนะคะเขาจะให้ช่างผ้าทำให้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพอเกาะเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะ อันนี้เข้าไปข้างใน อันนี้สำหรับ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นตะขอนี้ ตะขอนี้แล้วก็กระดุมนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นเทคใหม่ของผ้าถุงนะคะมันก็จะมีหลายอย่างผ้าถุงสำเร็จผ้าถุงป้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือแบบนะคะแบบที่ช่างซ่าได้มานะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ดูก่อนนะคะดูแบบด้วยกันก่อนนะคะ เนี่ยมีกระดุมนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นกระดุมที่ขอบนะคะ นะคะ สมมติว่าเทคนิคการใส่เนาะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็ใส่กระดุม อย่างเงี้ย แล้วก็มาตรงเนี้ย เนี่ยนะคะเห็นไหมกระดุมเนี้ยก็มาใส่เขาก็อาจจะไซส์เล็กกว่าช่างซ่าหน่อยนึงอะค่ะ เห็นไหมคะก็จะเป็นผ้าถุงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ในเมื่อเขามาให้เรา DIY ให้ใช่ไหมคะ มาให้ DIY ให้ เขาเป็นผ้าถุงที่มัดนะคะ ผ้าถุงของเขาจะเป็นผ้าถุงป้ายแล้วก็มามัดนะคะ จะสังเกตนะคะ แล้วทีนี้เขาคงเบื่อค่ะ ทีนี้มาตัดไอ้นี่ ตัดเอานี่ออกนะคะ สายมัดอ่ะ ก็มาทำสไตล์นี้ ช่างซ่าก็ทำ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ อันนี้เอามาดู แล้วก็เทียบนะคะ ระยะเท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ เท่ากันนะคะ ทำเท่ากันนะคะ ปลายก็ต้องเท่ากันนะคะ สองอันเนี้ยต้องเท่ากันนะคะ ความกว้างนะคะ ทีนี้ ผ้าถุงเราทำเท่ากันเสร็จนะคะ แล้วก็มันตีเกล็ด ผ้าถุงเก่ามันจะมีเกล็ดอยู่แล้วนะคะ ไล่เกล็ดนะคะ เกล็ดเหมือนเขาเลยค่ะ ก๊อปปี้นะคะ เนี่ยค่ะ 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 ที่เหลือเราก็พับมา พับมานะคะ แล้วก็รีดลงนะคะ รีดนะคะ ก็เหมือนผ้าถุงอะค่ะ สอยขาทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ก็เหมือนเดิม แล้วก็มาใส่ รังดุมเท่ากันเลยนะคะ ก๊อปปี้อ่ะ อันนี้คือพอใส่อันนี้เสร็จแล้วเราก็มาปิด เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาใส่อันนี้ให้เขา มาใส่กระดุมตรงนี้ตามรอยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เหลือให้เราปัดมาใส่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปรีดลงอะค่ะ อย่าลืมนะคะ ความกว้างของเท้าเนี่ย ของพื้นผ้าเนี่ย ข้างล่างนะคะ ต้องเท่ากันนะคะ ให้ได้เท่ากันนะคะ คือทุกอย่างให้ได้เท่ากันนะคะ แม้กระทั่งอะไรนะ ตะขออะไรเงี้ยนะคะ อยู่จุดเดียวกันหมดนะคะ คำว่า copy จุดเดียวกันหมดค่ะ ผ้าไม่ต้องตัดให้ลูกค้านะคะ เราเม้มไว้สองข้างอะ ถ้าสมมุติว่าผืนใหญ่อะ ไม่ต้องตัดนะคะ พอวัดได้ก็พับเก็บมาข้างในอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ ติดตะขอนะคะ เราเก็บไว้ข้างในได้นะคะ ไม่ต้องตัดของลูกค้านะคะ ก๊อปปี้ก็คือก๊อปปี้ทุกอย่างอะค่ะ ทั้งกระดุมทั้งความกว้างอะไรปลายขาอะไรเท่ากันหมดนะคะ เนี่ยค่ะ มี2ตัว นะคะ ถ้ามันเหลือเราก็พับเก็บเข้ามาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนาทำเหมือนแบบเลยค่ะ ไม่เข็ม สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเคยมานี่สองคนเคยเห็นหน้า
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
เอาจังใดเนี่ยล่ะเอามาโหลด
คิวยาวบ่ครับ
จะตัดคิวเลยเหรอคะ ได้ค่ะ ได้ทำให้ค่ะ เนี่ยค่ะ
ได้อยู่นะครับ
ได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
คือ ฝนมันตกผม
ตัดขาก็พัด
เออ มันก็แห้ง ปัญหามัน
ลูกค้ามาค่ะ ลูกค้ามาบอกว่าเอาเย็นนี้เลย <laughs>
สวัสดีครับ